สวัสดีครับ เดี๋ยวให้เทียบดู 2 รุ่นนี้นะครับ รุ่นนี้เป็น Golden Horse เป็นคอลเลกชันรุ่นแรกนะครับ ที่ Rado ทำออกมาตั้งแต่ปี 1957 ส่วน Skeleton Original Star เป็นรุ่นคอลเลกชันปีนี้นะครับ ที่มาแรงที่สุดของปีนี้เลย แต่ถ้าเป็นรูปแบบสไตล์นี้จะทำมาปี 1962 นั่นเองครับ ก็คือทำออกมาหลัง Golden Horse นะครับ รุ่นนี้ก็เรือนนี้มีลูกค้าจองมาแล้วครับ เดี๋ยวผมจะ wrap พลาสติกไว้ก่อนนะครับเผื่อลูกค้าท่านอื่นมาขอลอง จะได้แบบว่า save สินค้าไว้ก่อนก็แล้วกัน ก่อนที่ลูกค้าจะมารับ ส่วนกลุ่มนี้เดี๋ยวให้ดูนะครับ ถ้าเป็นดั้งเดิมเนี่ยจะเป็นกระจกเซลลูลอยด์ครับ แล้วก็รุ่นใหม่เนี่ย ด้วยการพัฒนาขึ้นมาก็ทำเป็น กระจก sapphire ทรงโดมนะครับ นี่ฮะ ก็คือเคลือบตัดแสงไว้ แต่ว่าตรงนี้จะมีพลาสติกสติกเกอร์หุ้มไว้อยู่นะครับ เป็น caliber รุ่นใหม่ R763 สำรองพลังงาน 80 ชั่วโมงที่ใส่เข้ามานะครับ ก็สวยงามครับรุ่นนี้เป็น Limited Edition ด้วยนะครับ N out of นะครับ ไป one out of ครับ ก็คือ 1 ใน 1957 เรือนนั่นเองครับ ถ้าต้องการชมสินค้าก็แวะเข้ามาได้เลยนะครับ เพราะว่าเรือนนี้ เริ่มมีน้อยแล้วครับเนี่ย one out of limited edition ครับ สลักไว้ด้านข้างเลย 1957 1 ใน 1957 เรือนนั่นเองครับ ครับ สวัสดีครับ